During takeoff and landing, ensure that your tray table is stowed away. Put the back of your seat upright and keep your shoes on. Before we take off, stow your luggage under the seat in front of you or in the overhead compartments.
สวัสดีครับ สวัสดีจากสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ เที่ยวบินวันนี้นะครับคือกรุงเทพสิงคโปร์นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าอาหารที่เสิร์ฟเป็นอะไรบ้าง มีสอง choice นะครับ ให้เลือกระหว่างอาหารตะวันตกแล้วก็อาหารเอเชียของสิงคโปร์ของเขานะครับ ก็จะเป็นถาดมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นช้อนส้อมนะครับ มาจากทำมาจากไม้นะครับ ไม่ใช่พลาสติกหรือว่าเป็นโลหะนะครับ เหมือนไฟทางยุโรปนะครับ แล้วก็อาหารวันนี้นะครับ ไม่มีอาหารจานหลักอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นนี่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดมาเป็นกล่องน่ารักน่ารักนะครับ ไม่เยอะมาก ความร้อนกำลังดีนะครับ นี่นะครับ มีกุ้งมีพาสต้ารสชาติถ้าเห็นหอมก็น่ากินแต่ยังไม่ได้ชิมนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับ เป็นอาหารจานหลักมีกุ้งอาหารทะเล แล้วก็ของหวานนะครับ เป็นเค้กหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับเที่ยวบินกรุงเทพสิงคโปร์นะครับสำหรับน้ำผมเลือกเออเป็นเป๊ปซี่แม็กนะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ในนี้ก็มีเป็นนมมาให้ด้วยครับ ก็เป็นอาหารระหว่างมื้อเย็นนะครับ ตอนนี้ที่เวลาที่เมืองไทยประมาณอยู่ที่เอ่อหกโมงสี่สิบสี่นะครับ เป็นมื้อค่ำเดี๋ยวผมจะทานมื้อค่ำนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางวันนี้คือซูริกนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวก็จะทานอาหารก่อน แล้วก็ไปต่อเครื่องประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ที่สนามบินชางอีสิงคโปร์ แล้วก็ต่อเครื่องไปซูริกนะครับ flight วันนี้คนไม่เยอะมากนะครับ มีที่ว่างตรงนี้นะครับบรรยากาศทั่วไปใน cabin นะครับ ไปนั่งตรงนี้นะครับ มีที่เหยียดขา ข้างหน้าจะเป็น Economy Premium นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ ผมว่าคงชอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากสนามบินชางอี ประเทศสิงคโปร์นะครับ จาก Lounge เอส เอ ที เอส Premier Lounge นะครับ ก็อยู่ที่อาคารชั้น สาม นะครับ ขึ้นมาบน เออขออภัยนะครับ อยู่ที่ Terminal สาม นะครับ อาคาร สาม ชั้น สอง นะครับ ขึ้นมาข้างบน เออแล้วก็ แสดงบัตรได้เลยนะครับ ของผมใช้สิทธิพิเศษของ Diners Club นะครับ ก็สามารถเข้าเราได้ ห้า ครั้งต่อปีนะครับ ทุกยอดการใช้จ่าย หกพัน ฟรังก์สวิสนะครับ ก็มานั่งพักกันข้างบนนะครับ ในที่นี่ก็จะสามารถสั่งอาหารร้อนได้นะครับ ตรงนั้นเป็นส่วนของอาหารนะครับ แล้วก็ เอ่อมีทีวีให้เราดูนะครับ มีโซฟาให้เรานั่ง อันนี้เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ข้างบนตกแต่งไปด้วยกล้วยไม้ต่างๆนะครับ เอ่อ แล้วก็มีที่นั่งนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับ มีปลั๊กแบบว่า หลากหลายประเทศนะครับ สามารถใช้ได้ทั่วไปเลยนะครับ ในเลาส์อันนี้นะครับ มีส่วนของโซนสีแดงนะครับ แล้วก็มีส่วนของตรงนู้นที่เป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าจะรับประทานก็อาหารร้อนๆก็สามารถสั่งได้ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ สามารถสั่งได้แล้วก็รับประทานที่เลาส์นะครับ ผมต่อเครื่องประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะนั่งอยู่ที่เลาส์ตรงนี้เดี๋ยว เห็นว่ามีที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูเผื่อได้อาบน้ำจะได้เพิ่มความสดชื่นระหว่างการเดินทางนะครับ ก็เป็นเลาส์ที่น่าสนใจ มากเลยนะครับ เป็นสิทธิพิเศษของบัตรเครดิตนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีบัตรเครดิตประเภทอื่นๆ ก็สามารถนำมาใช้ได้ที่เลาส์แห่งนี้นะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับ เอส จี เอ Premier Lounge นะครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่นั่ง แล้วก็ส่วนตรงนู้นเป็นโซนอาหารเครื่องดื่มนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ไฟผมออกประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้วก็ยัง มีเวลาอยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงระบาด ของโควิดนะครับ ก็ต้องเว้นระยะห่างด้วย แต่ว่าที่นี่ไม่ได้ขอดูวัคซีนใบที่เราฉีดวัคซีนนะครับ เหมือนในยุโรปนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปรับประทานอาหารแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้ เอ่อสนามบินชางอีในการเดินทางนะครับ เผื่อจะมาแวะที่เลาส์อย่างนี้นะครับ เผื่อต่อเครื่อง นานๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากเที่ยวบินสายการบินสิงคโปร์นะครับ เส้นทางสิงคโปร์ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เราก็จะมาดูกันว่าอาหารระหว่างมื้อเป็นอะไรนะครับ เที่ยวบินนี้ใช้ใช้เวลาบินประมาณ สิบสาม ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จากสิงคโปร์มุ่งตรงสู่ ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็อาหารก็รอสักพักหนึ่งนะครับ พนักงานต้อนรับก็มาเสิร์ฟอาหาร แล้วก็บอกว่าขอโทษที่ให้รอนะครับ ส่วนผู้โดยสารที่มีถือบัตรทองนะครับ ก็จะได้รับประทานก่อนในชั้นธุรในชั้น เอ่อประหยัดนะครับ หลังจากที่เขาทานเสร็จแล้วเราก็จะ ได้เริ่มทานนะครับ ก็ มาดูกันมีอะไรบ้าง เหมือนเดิมนะครับสิงคโปร์แอร์ไลน์ไม่มี starter นะครับ ไม่มีอาหารจาน เอ่อไม่มี entrée นะครับ อาหารเริ่มต้นนะครับ ก็มีอะไรบ้าง ก็จะมีขนมปังนะครับ ขนมปัง แล้วก็มีเนยมาให้ มีอาหารให้เลือก สอง ชนิดนะครับ อาหารจานร้อนนะครับ เป็นอาหารฝรั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ ผมเลือกอาหารทะเลนะครับ เป็นอาหารทะเล noodle นะครับ คล้ายๆกับ ราดหน้านั่นเองนะครับ ก็น่ารับประทาน เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ ส่วนอาหาร ของหวานที่ให้ทานนะครับ ไม่มีให้เลือกนะครับ เป็นไอติมนะครับ Cookie and Cream อันนี้นะครับ เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกันเลยนะครับ ร้อนและเย็น น้ำที่เลือกวันนี้คือน้ำแอปเปิล แล้วก็มี ชาร้อนนะครับ ชาร้อนกับ แล้วก็อันนี้มีนมนะครับ ไปใส่กินทานกับชาร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองทานกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ หวังว่าคงชอบๆกันนะครับ สำหรับ เมนูมื้ออาหารประจำเที่ยวบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ เที่ยวบินสิงคโปร์ซูริคนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกในการอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากเที่ยวบิน ของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ จากสิงคโปร์ไป เมืองซูริคนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ บินมาแล้วประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ เหลืออีกประมาณ สาม ชั่วโมง ก็จะทำการ landing ที่ สนามบินซูริคนะครับ ผมก็ทานข้าวไปหลับไปได้สักพักหนึ่ง แต่ว่ารอบๆตัวมีเด็กอยู่ประมาณ สาม คนนะครับ ก็ผลัดกันร้อง ผลัดกัน โยเย ทั้งเด็กเล็กเด็กใหญ่ เด็ก ทารกนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่นะครับ คือพ่อแม่เขาก็ดูแลนะครับ แต่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่า เอ่อ เอ่อ จริงๆผู้ใหญ่อาจจะอยากนอน แต่ว่าเด็กก็ร้อง อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีปัญหาอีกนิดนึงก็คือว่า เอ่อ หน้าจอเครื่องบินของผมนั้นไม่ได้ เอ่อ หูฟังไม่ได้ยินนะครับ เจ้าหน้าที่ลูกเรือก็มาช่วยกันดูแล แต่ว่าก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เขาก็แนะนำให้ย้ายที่สามารถไปดูหนังได้ แต่จริงๆผมเหนื่อยนะครับ อยากนอนมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงบ้านก็ มีทีวี มี Netflix ให้ดู มีช่องต่างๆให้ดูนะครับ ดูทีวีบนเครื่องก็คือการฆ่าเวลา ก็ปรากฏว่าก็ ดูทีวีไม่ได้ เพราะว่าเออทีวีเล่นได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าหูฟังไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น แล้วก็เด็ก เด็กๆสามคนผลัดกันร้องหนักมากนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ <chuckles> เดี๋ยวก็นั่งหลับตาไป เดี๋ยวสักพักก็คงจะถึงนะครับ ประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวลูกเรือเขาก็ จะ เริ่มเสิร์ฟอาหารเช้าแล้วนะครับ เราจะถึงซูริกประมาณแปดโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ระยะทางอยู่ประมาณ สองพัน กว่ากิโลก็จะถึง เอ่อ ซูริกนะครับ ในหน้าจออาจจะมองไม่ชัด ก็อยู่แถวมอสโกแล้วนะครับ เด็กๆก็พากันส่งเสียงตลอดเวลา ท้ายๆเครื่องอาจจะผมไม่เจอเด็กนะครับ แต่ว่า ผมนั่งในส่วนของข้างหลังของ เอ่อ Premium Economy Class นะครับ ก็ มีเด็กอยู่สามคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมคงจะนั่งหลับตาเฉยๆก่อนรอจนอาหารมาเสิร์ฟนะครับ อืม ก็เข้าใจนะครับ เดินทาง กับผู้โดยสารหลายคนก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ เที่ยวบินระหว่างสิงคโปร์แล้วก็ซูริกนะครับ ซึ่งประเทศ สิงคโปร์มาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สำหรับอาหารเช้าในวันนี้นะครับ มีอะไรบ้าง วันที่หก เดือนมกรานะครับ เมนูอาหารเช้าสำหรับชั้นประหยัดนะครับ ก็ starter นะครับ จะเป็นโยเกิร์ตผลไม้นะครับ แล้วก็ main course นะครับ มีให้เลือกระหว่าง เอ่อ เป็น ไส้กรอกลูกวัวนะครับ กับ จานอาหารเอเชียนะครับ เป็นสิงคโปร์นาซีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีขนมปัง แล้วก็ ดื่มชาหรือกาแฟนะครับ ก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นให้เลือกนะครับ ระหว่างอาหารยุโรปกับอาหาร ท้องถิ่นนะครับ เมนูสามารถดูได้โหลดจาก แอปของ Singapore Airlines นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่แจกเมนูกระดาษช่วงโควิดนะครับ เราก็มาดูอาหารเช้ากัน โยเกิร์ตนะครับ เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ Swiss Premium นะครับ แล้วก็ ขนมปัง มีเนย ผมสั่งชาร้อนๆมานะครับ มีนมนะครับ แล้วก็มีนมวัวนะครับ แล้วก็ น้ำมะเขือเทศนะครับ เติมความสดชื่นนะครับ นี่นะครับ เป็นไก่ เป็นจาน local ของสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ส่วนในช้อนนะครับ ช้อนต่างๆ จะเป็นช้อนเหล็กหมดเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้เจอมาหลายสายการบินแล้วครับ แต่ว่าสิงคโปร์ เที่ยวบินระหว่างสิงคโปร์กับยุโรปนะครับ ใช้ช้อนเหล็กนะครับ แต่ว่าเที่ยวบินระหว่างกรุงเทพนะครับ กับสิงคโปร์ใช้เป็นช้อนที่ทำมาจากไม้นะครับ ก็นี่เป็นอาหารเช้านะครับ มื้อเช้า ก่อนเวลาเครื่องจะลงประมาณ สอง ชั่วโมง เที่ยวบิน สิบสาม ชั่วโมงกว่า สิงคโปร์ซูริกนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ เพื่อนๆจะชอบกันนะครับ การบริการดีเยี่ยมมากนะครับ ลูกเรือน่ารักมาก ใส่ใจดูแล ผู้โดยสารตลอดเวลานะครับ เป็นสายการบินหนึ่งที่น่าประทับใจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สนามบินซูริกนะครับ เมื่อลงบันไดเลื่อนมาแล้วสำหรับขาเข้านะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ก็คือหมายถึงว่ารถไฟนะครับ next departure นะครับ track one นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือจะเป็น baggage claim นะครับ ฝั่งที่สองนะครับ รถรางจะมาภายใน
Nächste Abfahrt zu den Gates A, B und D zur Gepäckausgabe und zum Ausgang Gleis eins. Next departure to gates A, B and D, the baggage claim and the exit, track one.
Baggage claim นะครับ ต้องมาฝั่งนี้นะครับ มีป้ายบอกเรียบร้อยนะครับ สังเกตคำนี้นะครับ baggage claim นะครับ รถจะออกภายใน สิบห้า หรือว่า สิบ วินาทีนะครับ เราจะขึ้นไปนะครับ หลังจากลงบันไดทางบันไดเลื่อนมาทางนี้นะครับ
Willkommen am Flughafen Zürich. Dieser Zug bringt Sie zu den Gates A, B und D, zur Gepäckausgabe, dem Zurich Duty Free und zum Ausgang. Welcome to Zurich Airport. This train takes you to gates A, B and D, the baggage claim, Zurich Duty Free and the exit. Bienvenue à l'aéroport de Zurich. Cette navette vous conduit aux portes d'embarquement A, B et D, à la remise des bagages, au Zurich Duty Free et à la sortie.
Woohoo! Good morning! Welcome to Switzerland. I'm Heidi, <laughs> and this is my home. Let me show you around. Just look out of the window.
Wow, I can't get enough of it. I have to go. Have a wonderful day. Goodbye. <laughs> Auf Wiedersehen.
Endstation. Bitte alle aussteigen. The train is arriving at the final station. Please disembark. La navette arrive en gare. Veuillez descendre. Goodbye. Au revoir. Auf Wiedersehen.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาถึงแล้วนะครับกับการเดินทางอันแสนไกลจากกรุงเทพ ต่อเครื่องที่สิงคโปร์แล้วก็มาถึงที่ซูริกนะครับ ได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ที่กรุงเทพอุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาที่นี่ติดลบหนึ่งนะครับ พอเรามาถึงแล้วทำยังไงบ้างก็เปิดกระเป๋าออกมานะครับ มีเสื้อกันหนาวหลังจากผมใส่เสื้อยืดหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็เออใส่เสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งก็มีเสื้อกันหนาวสีฟ้านะครับ ตัวหนึ่งมีปลอกสำหรับผ้าพันคอนะครับ หมวกกันหนาวและก็เสื้อกันหนาวแบบอย่างหนานะครับสำหรับออกไปรับอุณหภูมิลบหนึ่งองศานะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ จะได้ไม่ไม่สบายนะครับ ระหว่างการเดินทางครับ ใส่ให้ครบจัดให้เต็มนะครับ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะครับสำหรับพร้อมสำหรับเดินทางไปเที่ยวครับ